สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ก่อนนอน สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกแปด ครับ มาดึกหน่อยนะครับ ใกล้ๆห้าทุ่มเหมาะสำหรับคนนอนดึก มาพูดมาคุยมาฟังคลิป ทางช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ ก็ไม่ได้มาทักทายท่านผู้ชมรอบดึกแบบนี้หลายวันแล้วนะครับ เนื่องจากติดภารกิจแล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดี ช่วงนี้มีปัญหาเรื่องท้องกระเพาะอาหารนะครับ ก็วันนี้นอนดึกก็เลยมาถือโอกาสมาทักทายหลายวันแล้วไม่ได้มาทักทายนะครับ ทักทายกันก็พูดถึงเรื่องวันพรุ่งนี้ครับ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด ก็มีหลายเรื่องนะครับ จริงๆมีหลายเรื่องกว่านี้เรื่องที่เกี่ยวกับวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด พรุ่งนี้ แต่ว่าเราก็พูดเฉพาะเรื่องที่ เรื่องที่ท่านผู้ชมทางบ้านที่ดูคลิปทางช่องเราเนี่ยเป็นกลุ่มไหนดูอยู่เราก็พูดถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องครับ กลุ่มที่ดูคลิปทางช่องเราก็มีอสมนะครับ ก็พรุ่งนี้ สิบห้า พฤษภาคม ในสามเรื่องก็มีเรื่องเกี่ยวกับพี่น้องอสมอยู่สองเรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือในวันพรุ่งนี้ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด พี่น้องอสมรับเงินค่าบริการ สองพัน บาทนะครับ ก็หักชกสอสม สามร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทแปดสิบสตางค์ จริงๆแล้ว สิบห้า พฤษภาคมก็คือเลยหกทุ่มของคืนวันนี้เราไป เลยหกทุ่มของคืนวันนี้ไปประมาณสามชั่วโมงเงินก็จะโอนเข้าบัญชีแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็หักชกสอสมอันนี้เรื่องที่หนึ่งเกี่ยวกับวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่นำมาเล่าสู่กันฟังว่าวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สามเรื่องมีอะไรก็เรื่องค่าบริการอสมรับพรุ่งนี้นะครับ เรื่องที่หนึ่ง สามเรื่องเรื่องที่สองก็คือเกี่ยวกับอสมอีกครับ พรุ่งนี้ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสมศักดิ์เทพสุทินนะครับ ก็จะเดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับมราชภัฏอุบลราชธานี ณ หอประชุมไพรพยอม เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ มีงานโครงการบริการทุกช่วงวัย ด้วยความห่วงใยจากกระทรวงสาธารณสุข อสมมั่นคงสาธารณสุขเข้มแข็ง เพื่อคนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็จะมีพี่น้องอสมจากหลายอำเภอนะครับ มาร่วมงานนี้ ก็แสดงความยินดีกับพี่น้องอสมทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่จะได้พบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสมศักดิ์เทพสุทิน จะได้ไปเยี่ยมเยือนท่านถึงถิ่นถึงจังหวัดอุบลราชธานีเลยนะครับ ก็รอต้อนรับท่านรัฐมนตรีนะครับ พี่น้องอสมทุกคนทุกท่านครับ พรุ่งนี้อีกเรื่องครับ สิบห้า พฤษภาคมนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับลมฟ้าอากาศ กรมอุตุนิยมวิทยา เขาก็บอกว่านะครับมีการโพสต์มีการแชร์ทางโลกโซเชียลออนไลน์มาแล้วว่า กรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศ วันพรุ่งนี้ ประกาศวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะประกาศว่าเข้าสู่ฤดูฝน นะ ก็แสดงว่าในวันพรุ่งนี้สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถ้ากรมอุตุนิยมวิทยาว่าประกาศเข้าสู่ฤดูฝนแล้วก็พรุ่งนี้สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะเป็นวันแรกของฤดูฝนปีพศสองห้าหกแปดติดตามครับว่าพรุ่งนี้ประกาศหรือไม่ประกาศก็น่าจะประกาศนะครับเพราะว่าเขา เขาดูรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับ ลักษณะอากาศแล้วก็จะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วก็ประกาศ ประกาศนะครับรอรอดูข่าวประกาศพรุ่งนี้สิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกแปดจะประกาศเป็นฤดูฝนวันแรกของฤดูฝนนะครับ พี่น้องครับ แจกเงินหมื่นดิจิทัลเฟสสามอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีส่อวืดนะครับส่อวืด ถ้าวืดกลุ่ม สิบหกถึงยี่สิบ ปีที่ที่ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐเอาไว้กลุ่มอื่นๆที่ยังไม่ได้รับเงิน เงินหมื่นดิจิทัลนะครับถ้ากลุ่มเฟสสามวืดกลุ่มอื่นก็ต้องวืดตามครับ คำว่าวืดคืออะไรครับวืดก็คือรัฐบาล รัฐบาลก็ไม่แจกน่าสิครับเขาก็เรียกว่าวืด แล้วโอกาสเป็นไปได้ไหมที่รัฐบาลจะไม่แจก ก็เป็นเป็นไปได้เช่นเดียวกันแต่ตอนนี้ฟังให้ชัดครับ ค่ำคืนวันนี้สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่เราพูดให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังอยู่ขณะนี้ รัฐบาลยังไม่ได้บอกว่าจะยกเลิกนะครับ แจกหมื่นดิจิทัลนี่ยังไม่ได้ยกเลิกแต่คำว่าส่อวืดนี่ ผู้สื่อข่าวสำนักข่าวต่างๆเขาลงข่าวคำว่าส่อวืดหมายความว่ามัน มันไปไปมาๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ ทำนองนี้ครับ สื่อเขาใช้คำว่าส่อวืด ส่อวืดครับ มันอาจจะไม่ได้ถ้ามันไม่ได้มันก็คือวืดแต่ตอนนี้มันยัง แต่ตอนนี้มัน แต่ตอนนี้รัฐบาลยังยังไม่ได้บอกว่าจะยกเลิก สื่อเขาก็เลยใช้คำว่าส่อวืดไปก่อนส่อวืด มันทำไมถึงถึงส่อวืดล่ะครับ ก็อย่างนี้นะครับรัฐบาล ตอนนี้ เท่าที่ติดตามข่าวนะครับวันนี้วันที่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ นายพิชัยชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทุกมาตรการจะต้องมีการทบทวนใหม่ทั้งนั้น เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยเจอปัญหาภาษีทรัมป์เขาบอกภาษีทรัมป์ ภาษีทรัมป์ก็คือภาษาข่าวนะครับ จริงๆแล้วประธานาธิบดีทรัมป์อเมริกานะครับประเทศอเมริกาเนี่ย เขามีนโยบายตั้งกำแพงภาษี กับหลายประเทศนะรวมทั้งประเทศไทยด้วย กำแพงภาษีหมายถึงเวลาเราส่งสินค้าออกไปขายที่ ประเทศไทยส่งส่งออกสินค้าไปขายที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย จะเจอภาษี สูงพอเจอภาษีสูงก็ส่งผลกระทบต่อการส่งออกส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยเพราะว่าเวลาเราส่งสินค้าไปขายต่างประเทศนี่ ถ้าหากว่ามีผลกระทบ งบเงินมันก็เข้าสู่ประเทศไม่เต็มที่ แล้วก็ผู้ประกอบการก็จะไปไม่รอดเพราะว่าเจอภาษีหนักพอเจอภาษีหนักส่งออกไม่ได้กำไรนะเพราะว่าโดนภาษี ตั้งกำแพงภาษีที่สหรัฐ ตั้งกำแพงภาษีไว้สูงมาก ทีนี้ก็กระทบกระทบกับเศรษฐกิจของประเทศไทยพอกระทบเศรษฐกิจของประเทศไทยนี่รัฐบาลจำเป็นจะต้องสำรองเงินไว้จำนวนหนึ่งเพื่อที่จะมีมาตรการช่วยผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ก็ว่ากันไปนะครับ ผู้ประกอบการขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ก็ว่ากันไป ที่จะ ได้รับผลกระทบจากภาษีของอเมริกาครั้งนี้เพราะฉะนั้นรัฐบาลจำเป็นจะต้องมีเงิน ส่วนหนึ่งไปทำมาตรการ ช่วยเหลือ ผู้ประกอบการ ถ้าผู้ประกอบการอยู่ได้ก็จะมีการจ้างงานผลิตสินค้าโน่นนี่นั่นคนงานก็จะได้ทำงานต่อไปมัน มันเป็นการหมุนเวียนห่วงโซ่ไปเป็นเป็นขั้นเป็นตอนไปแต่ถ้าผู้ประกอบการเขาอยู่ไม่ได้มันก็เจ๊งเจ๊งเศรษฐกิจไทยก็เจ๊งตามส่งออกก็มีปัญหานะครับจำเป็นจะต้องมีเงินไว้แล้วก็ทำมาตรการ ช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี นะ รัฐบาลจะมีมาตรการต่างๆออกมาแล้วก็จะต้องปรึกษาหารือกับธนาคารรัฐธนาคารพาณิชย์ต่างๆมากมายนะครับ เงิน ที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเงินหมื่นดิจิทัลนี่ เขาก็คงจะมีการทบทวนรัฐบาลจะมีการทบทวนมาตรการ ไม่เฉพาะเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ไม่เฉพาะเงินหมื่นดิจิทัลมาตรการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจทุกมาตรการจะต้องมีการทบทวนก่อนคำว่าทบทวนก็คือเอามาคิดพิจารณาให้ดีว่าจะทำอะไรก่อนจะทำอะไรหลังอะไรไม่จำเป็นอะไรไม่จำเป็นก็ไม่ต้องทำอะไรประมาณนี้นะครับ นี่แหละพอมีข่าวออกมาแบบนี้วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆรัฐบาลบอกจะทบทวนทุกมาตรการก่อนมาตรการไหนทำก่อนมาตรการไหนทำหลังมาตรการไหน ยังไม่สมควรที่จะต้องทำนี่แหละแล้วก็จะเอางบประมาณที่มีอยู่นี่ที่เท่าที่จำเป็นนี่ ไปช่วยผู้ประกอบการนะครับเพราะเจอภาษีอเมริกาประมาณนี้สื่อเขาก็เลยลงข่าวว่า ถ้าหากว่า จำเป็นจะต้องใช้งบประมาณจำนวนมากๆไปช่วยผู้ประกอบการผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ต่างๆนะครับ โอกาสที่จะ ไม่แจกเงินหมื่นที่ท่านมันก็มี พอโอกาสที่จะไม่แจกเงินหมื่นที่ท่านมันก็มีนี่ สื่อเขาก็เลยเขาก็เลยใช้คำว่าเงินหมื่นดิจิทัล ส่อวืดนะครับ แต่จริงๆแล้วรัฐบาลก็ยังไม่ได้บอกว่าจะยกเลิกนะ แต่สื่อเขาคาดการณ์กันว่าถ้ารัฐบาลยกเลิกเมื่อไหร่ก็จะวืด แต่ตอนนี้ยังไม่วืดมันก็เลยใช้คำว่าส่อวืดครับ เอาละครับใครที่อยู่ในแวดวงที่จะเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินหมื่นดิจิทัลตอนนี้รู้สึกใจไม่ดีแล้วนะครับโดยเฉพาะกลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีที่ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐเอาไว้แล้วที่เขาเรียกว่าเฟสสามนี่ก็ใจไม่ดีไม่รู้จะได้เงินเมื่อไหร่นะครับส่วนกลุ่มอื่น ยี่สิบเอ็ด ปีถึงห้าสิบเก้า ปีที่ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐเอาไว้ก็ยิ่งไปกันใหญ่ยิ่งใจไม่ดีเพราะว่าเขาจะอยู่ในลำดับถัดไปต่อจากเฟสสามนะครับส่วนกลุ่มที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนไปกันใหญ่เลยตอนนี้ ยังบอกอะไรไม่ได้เลยเพราะว่ารัฐบาลก็ยังไม่รับปากว่าจะยังไงจะจ่ายเมื่อไหร่เพราะตอนนี้รัฐบาลเจอปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจเกี่ยวกับภาษีของประเทศอเมริกาตั้งกำแพงภาษีในการส่งสินค้าออกไปขายที่สหรัฐอเมริกาเขาตั้งกำแพงภาษีนะครับประธานาธิบดีทำทำพิษแล้วครับพี่น้องครับ เอาละครับค่ำคืนวันนี้ก็ไม่มีข่าวอะไรมากมายนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ค่ำคืนวันนี้ขอทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีและมีความสุขนะครับ ความคืบหน้าเกี่ยวกับการแจกเงินหมื่นดิจิทัลจะเป็นยังไงจะเป็นในทิศทางไหน เราก็จะติดตามเราก็จะติดตามข่าวมาเล่าฟังเป็นระยะระยะนะครับขอบคุณครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ